ส่งของวันนี้ฮะ ใส่ถุงเรียบร้อย ปริ้นใบมาเรียบร้อย ทั้งหมด 4 กล่องนะ อ่ะ ไปกัน ใกล้จะ4โมงแล้วครับ 3:43 มีเวลา 17 นาทีก่อน 4 โมง ต้องรีบไปส่ง แต่ก็ทันอยู่ละ คือวันนี้ทำหลายอย่างเลยอ่ะ ตั้งแต่เช้าสอนหนังสือ แล้วก็ตัดคลิปวิดีโอ แล้วก็แพ็คของอีก ส่งของอีก แล้วฝนก็มาตกอีกตอนบ่ายๆ แต่ยังดีที่ตกไม่นานนะ ก็คือตกแบบ ถนนเปียกอะ เพราะว่าตกหนัก แล้วก็หยุด ก็ สบายๆ อากาศก็เย็นดีนะ เดี๋ยวเดินออกไปส่งของ <coughs> รถเยอะนะเนี่ย โอ้ ยังเยอะอยู่เหมือนเดิม ก็ หลังจากส่งของเสร็จแล้วก็คิดว่าคงไม่มีกิจกรรมแล้ววันนี้ ก็พักผ่อน แล้วก็เตรียมสอนหนังสือวันพรุ่งนี้ต่อ พรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่า ช่วงเที่ยงจะมีนักเรียนมาเรียนเพิ่มไหมนะ คือเดือนที่แล้วอ่ะ เขามีกิจกรรมแบบ Open House ออนไลน์ <laughs> คือเด็กวัยรุ่นนี่เขาเก่งนะ ว่าเขาจัดกิจกรรม กับรุ่นน้องไม่ได้ เขาจัดออนไลน์เลย นะฮะ อ่ะ มีโทรศัพท์เดี๋ยวรับก่อน ไป เรามาถึงแล้ว <coughs> Shopee ครับ ปริ้นมาแล้ว ขอบคุณครับ เรียบร้อย ปริ้นมาก็ง่ายๆ